สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ระดานะคะ
ครับผมอาจารย์ตะวันคุงครับ
ค่ะ อ่ะ วันนี้มาถ่ายทำกันที่บ้าน
ของผมเองนะครับก็
อาจารย์ <laughs> เมื่อกี้โดนนินทาไปเยอะเลย
วิววิวที่สวยไม่เป็นไรครับนินทาดีอันนี้วิวที่สวยครับเดี๋ยวถ้ามาข้างหน้าก็กำลังสร้างเขื่อนนะครับเดี๋ยวรอรออีก
วิวสวย วิวสวย เราจะไปถ่ายกันกลาง
เราจะกลางกลางแม่น้ำ
กลางแม่น้ำ ถ่ายกลางแม่น้ำไหมอาจารย์
เดี๋ยวรอรอรออีกอีกปีหน้าครับปีหน้าปีหน้าก็จะเสร็จครับ
ทำเขื่อนอยู่ทำเขื่อนอยู่
อันเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ
นะคะ
ครับผม
ก็วิวแม่น้ำอันนี้แบบเป็นบ้านเกิดเลยนะคะอาจารย์
เป็นบ้านเกิดเลยครับ
อ๋อบ้านเกิดเกิดที่นี่โตที่ไหน
ตัวที่นี่ครับตัวที่นี่ครับ
อ๋อโอเค นึกว่าอาจารย์โตที่อื่น อันนี้นะคะก็เป็นบ้านของอาจารย์ตะวันนะคะ ก็อยู่ริมแม่น้ำเลย อากาศดี อันนี้ถือว่าเป็นแม่น้ำอะไรนะคะ
แม่น้ำเจ้าพระยาครับ
เจ้าพระยานะคะ อากาศดีมากน้ำขึ้นมาก วันนี้ฝนตกทั้งวัน ตกมาหลายวันแล้วเนอะอาจารย์
ก็ครับผมแล้วก็
อืม
อยากจะพาไงอยากอยากพา
เปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้าง
อ่าครับใครที่อยากมาได้นะครับ
นะคะ ติดต่ออาจารย์ตะวันได้
ได้ครับมีห้องพัก <laughs> ห้องพักอยู่ครับ
<laughs> มีมีห้องพักนะคะที่นี่ใครมาอยุธยาก็
มีห้องพักครับ ครับผม
ติดต่อมาได้เลย หรือใครอยากหาสถานที่เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ
ครับ แนะนำเที่ยวได้ครับผม
ได้ค่ะ ก็แอดเข้ากลุ่มมาได้เลย แล้วก็หาอาจารย์ตะวัน
ได้ครับ
ได้เหมือนกันนะคะ อาจารย์โต้งเนาะ
ครับผม ครับผม
ตรงนี้ก็ทีนี้วันนี้นะคะของอาจารย์โต้งเนาะก็จะเป็นส่วนของฮานอย วี ไอพี
วี ไอ พีครับผม
นะคะ วันนี้ก็ให้เครดิตเขานิดนึง เพราะว่าเรามายืมสถานที่เขาเนอะ <laughs> น้ำท่ามีครบนะคะ
น้ำท่ามีครบครับ
อ่านะคะ ก็เป็นบ้านทรงไทยสวยมาก
ชอบไหมชอบ
บรรยากาศดีบรรยากาศดีบรรยากาศดี
ชอบครับชอบชอบมีทุกคนทุกคนที่มาแอดมินหรือใครที่มาชอบบอกว่าชอบทุกคนเลยครับ
ชอบ บรรยากาศดีมากเงียบมาก
ชอบชอบ
นะคะ แล้วก็วันนี้ เลขก็จะนิ่งมากเหมาะกับ <laughs> บอกกับเป็นแนวทางของเราในอาทิตย์นี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทางถูกต้องครับ
อ่าอันนี้ของอาจารย์โต้งก็จะเป็นฮานอย วี ไอ พี นะคะเดี๋ยวอาจารย์โต้ง
ครับผม
เน้นอะไรบ้างคะตอนนี้วันนี้ไหนดูหน่อย
เอาเอาในนี้เนาะ
อันนี้นะคะอ่ะโอเคอาจารย์โต้งเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ
ครับผม ก็จะมีนะครับสอง
อ่าจะมี
ดาวสามนะครับดาวสี่ดาวห้าแล้วก็ดาวหกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นแนวทางนะครับแล้วผมก็จับ
นี่เป็นแนวทางนะคะ
จับไปให้หกตัวหกชุดนะครับเนี่ยครับมีสี่หก
ค่ะหกชุดอยู่แล้ว
สองสี่ สองหก ห้าหก สามหกแล้วก็สี่ห้า
อืมอืมอืม
ทั้งหมดนี้นะครับเอาไปพิจารณานะครับ ใช้ วิจารณญาณนะฮะในการรับชมด้วยนะครับ
วิจารณญาณ ในการเก่งเอาไหม
ในการเก่งก็ นะครับ
ในการเก่งนะคะ
เพราะว่า
อันไหนที่ที่แบบชอบเป็นพิเศษ ก็ลองดูนะคะ
ครับผม
ถ้าเกิดว่า บางบางบางชุดบางตัวอาจจะตรงใจหลายๆคนอยู่แล้วคิดว่าอยู่แล้วนะคะหรือว่า
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
คัดสรรมาอยู่แล้วอันนี้คือหนึ่งอาทิตย์ถูกไหมคะสิบเก้าถึงยี่สิบสี่ตุลานะคะ
ใช้ทั้งอาทิตย์ครับใช้ทั้งอาทิตย์เลย ครับผม
ก็ เอาไปใช้ดูนี่อาจารย์ใช้ของเป็นใช้เป็นทักษะหรือเป็นจากราศี
ครับผม เป็นของเป็น อ่าเป็น เกี่ยวกับฤกษ์ด้วยแล้วก็
อ๋อก็ใช้เลิกนะคะ
แล้วก็ใช้เป็นอ่าเขาเรียกอะไรข้างขึ้นข้างแรม
ข้างขึ้นข้างแรม
ทักษะวันมีนิดหน่อยไปด้วยครับผม
อ่ะ ก็เอาเอามารวมกันแล้วก็มาตัดกันอีกทีหนึ่ง
ครับผม อันนี้ผมผมขอเน้นตัวนึงครับที่ผมชอบ
นะคะ ค่ะ
คือมีสองนะครับสองแล้วก็ดาวพุธสี่นะครับดาวจันทร์สองและพุธสี่ที่ผมชอบชอบชอบมากที่สุดของภายในภายในภายในอาทิตย์นี้นะครับ
อืมสองสี่ อ่าได้ได้ยังไงก็ใครใครชอบตัวไหนหรือชอบตัวเดียวกับอาจารย์โต้งก็ตามได้เลยนะคะ
ครับผม ครับผม ฮะแคปไว้นะครับแคปไว้นะครับของของ
นี่คือเลขเด็ดแคปไว้ค่ะแคปไว้
วี ไอพี นะครับแคปไว้เลยครับผม
นะคะ ถ้าใครถ้าใครแบบว่ามีโชคมีอะไรก็ มาทำบุญได้วัดบ้านพาด
ได้ได้ครับ
นะคะที่นี่เหมือนกันนะคะ
นะครับผม
เป็นเรามาทำกฐินกันนะคะที่ที่นี่นะคะยังไงก็ขอให้เลข
จะมาถึงกันครับ
ชุดทั้งหมดนี้นะคะเป็นเป็นเป็นโชคของทุกท่านนะคะแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย
ทุกท่านครับ
เขาเรียกว่าไงมีมีเงินทองใช้นะคะปลดหนี้มีค่ากับข้าวนะคะให้ทุกคนทุกๆวัน
รับ ครับ บาทสองบาทก็นั่นนะครับบาทเดียวก็เสียวได้นะครับ
<laughs> ว่าเดี๋ยวก็เสียวได้
ได้ก็เดียวก็เสียวได้เหมือนกันนะครับ ขยายถ้าถ้าเข้าทุกวัน
ได้ค่ะ เออก็อยากให้เข้าทุกวัน
นะขยายเข้าทุกวันนะครับ
นะคะอยากให้ทุกคนมีโชคทุกวันจริงๆแล้วนะคะ
ครับผม
แล้วก็ ใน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 กลุ่มของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแนวทางให้อยู่แล้วนะคะ
ครับผม
ทีนี้ ตรงตรงส่วนนี้ค่ะก็ มีลิงก์ด้านล่างนะคะสอบถามได้จากทางแอดมินได้เลยนะคะ
ได้ได้ครับผม
ก็อันนี้เป็นหนึ่งอาทิตย์นะคะที่เราจะจะทำถูกไหมแต่ว่าในสำหรับใครที่อยากได้แบบทุกวันอ่าเป็นแนวทางทุกๆวันนะคะหรือใครติดตามอาจารย์ท่านไหนอยู่เนี่ยก็
ได้สวัสดี ก็ ก็เข้ากลุ่ม
แอดเข้ากลุ่ม
เข้ากลุ่มได้ครับ
ได้เลยนะคะก็จะมีมีแนวทางของแต่ละท่านให้ฟรีค่ะเราไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ
ใช่ครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับถ้าเข้ากลุ่ม
นะคะอืมก็อยากให้ทุกคนแบบว่า
นะครับผม
เขาเรียกว่าไงอะ มีมีค่ากับข้าวกันทุกวันนะเออบางคนเป็นหนี้เป็นสินนะคะก็อยากให้ทุกคนปลดหนี้กันแล้วก็
<laughs> นี่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อีกอย่างหนึ่งถ้าใครเอ่ออยากได้วิชา ในการแบบว่าเอาไปใช้ในการช่วยเขาเรียกว่าเป็นรายได้เสริม
มาเสริม
หรือว่าเป็นเป็นอาชีพนะคะตอนนี้ก็ตกงานกันเยอะนะคะก็ลองมาศึกษา
แล้วก็
นะคะวิชาเกี่ยวกับตัวเลขดู
ก็แล้วก็ทางทางสถาบันเราก็เปิดสอน
ใช่ใช่มีมีสอนมีหลายศาสตร์มากนะคะแล้วก็มีอาจารย์หลายท่านนะคะ
ใช่นะเปิดสอนทั้งหลายศาสตร์ หลายศาสตร์สาขาใช่ครับ หลายท่านนะครับ
ก็จะเป็นสถาบันที่เปิดกว้างใช่
โอ้ สุดยอดครับแต่แต่ละอาจารย์ใครที่ชอบเล่นหุ้นนะครับมีก็มีอาจารย์แปะนะครับเจ็ดตัวเก้าฐานเราก็มีนะครับของอาจารย์กิติภูมิอาจารย์เยอะมากครับหลายศาสตร์หลายศาสตร์นะคะ
ใช่ใช่ เยอะมาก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 ค่ะ แล้วก็เอาไปใช้ได้จริง
ลองโทร ลองโทรมาสอบถามท่านอาจารย์ยาที่เบอร์ด้านล่างนะครับ
ใช่ค่ะ ด้านล่างนะคะเดี๋ยวให้แอดมินขึ้นไว้ให้นะคะแล้วก็ส่วนใครจะเข้ากลุ่มหรือจะติดตามนะคะอยากได้แนวทางของทุกๆวันนะคะก็สามารถ
ใช่ครับ
แอดเข้ากลุ่มแล้วก็ติดตามในกลุ่มได้เลยใครชอบชอบเอ่อชอบอาจารย์ท่านไหนปลื้มอาจารย์ท่านไหนอยากคุยกับอาจารย์ท่านไหนก็เข้ากลุ่มได้เลย
ชอบท่านไหน ได้ใช่ครับ
นะคะใครอยากใครอยากมา อยุธยา
ใครมา
นะคะโฮมสเตย์น้อยๆ
โฮมสเตย์ใช่ครับ
นะคะ ดูแม่น้ำเจ้าพระยาริมแม่น้ำมีอาหารไหม
มีอาหารต้องเดี๋ยวพาไปครับ
<laughs> อาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยา
กุ้งครับมีกุ้ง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 เนาะกุ้งกุ้งแม่น้ำ
อ่ามีกุ้งแม่น้ำ น้ำลายเริ่มไหล
ปลาตอนตอนนี้ปลาปลาสวาย ตอนนี้กำลังกำลังกำลังเยอะครับกำลังกำลังเยอะมากเลยเพราะหาหาจริง
กำลังขึ้น จริงเหรอไปทำอะไรอืม
แกงฉู่ฉี่ปลาชีปลาแล้วก็แล่แล่แล้วทำปลาเค็มโอ้โหสุดยอด
ชูชีปลา เดี๋ยวเดี๋ยวเลิกคลิปนี้แหละค่ะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวที่สุดสิ้นนี้เดี๋ยวจะพาจะเอาให้ท่านอาจารย์ยา
ทุกคนก็จะได้ไปหม่ำกันนะคะ
<laughs> ไปเหมือนกันครับ
เผลอๆอาจจะมีแบบท้ายคลิป มี <laughs> รูปอาหารอร่อยๆนะคะ
อ่า เออมีเรื่องอาหารใช่ครับ
จากเดิมนะคะ ให้ให้ให้ทุกคนเนี่ยได้แบบมาชิมนะคะใครอยากมาใครอยากมาเที่ยวหรืออะไรก็ก็ได้เลยนะคะลองดูนะคะงั้นวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะแล้วก็ยังไงควรติดตามคลิปของเราด้วยนะคะ
อ่าครับผม โอเค ลาไปก่อนนะครับ นะครับ
ยังไงก็โชคดีค่ะเฮงๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ